ละครชีวิตรัก รักไร้เดียงสาตอนที่เก้า ทิพย์มาเยี่ยมวุ้นเส้นก่อนที่เธอจะกลับตามคำสั่งของแพทย์เจ้าของไข้ เธอกับเขาแลกเบอร์กัน วุ้นจึงถามขึ้นตรงๆ พี่ทิพย์ หืม มีอะไรจ๊ะ พี่รู้จักนฤทธิ์มาก่อนไหม รู้สิ รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่พี่เรียนช่างอะก็น่าจะหลายปีแล้วเหมือนกัน มีอะไรเหรอ ทำไมนฤทธิ์ไม่เห็นบอกว่าเคยรู้จักกับพี่ทิพย์ด้วย ฤทธิ์พูดแบบนั้นเหรอ ใช่ แล้วเขาก็กลัววุ้นจะสนิทกับพี่ น้ำมนต์ก็เหมือนกัน มันน่าแปลกใจมากเลย ปกติสองคนนี้ไม่เคยบังคับจิตใจอะไรของวุ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้วุ้นพูดถึงใครนะน้าอะไรที่ไม่ใช่ฤทธิ์อะ น้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์เขาเป็นเพื่อนนฤทธิ์อีกทีนึง แต่ว่าเขาสนิทกับวุ้นมากเลยอะค่ะ สนิทกับวุ้นมากอีกด้วยเหรอ สนิทสิคะ แปลกนะ น้ำมนต์น่ะ เขามาหาวุ้นทุกเดือนเลย ไกลแค่ไหนก็มา พี่คิดดูสิ ว่าต่างจังหวัด เชียงใหม่เชียงรายมากรุงเทพ มันใกล้ที่ไหนล่ะ แต่น้ำมนต์เขาก็มา เป็นแบบเนี้ย มาตั้งแต่วุ้นเกิดเลยนะ พี่ทิพย์ ตั้งแต่วุ้นเกิดเลยเหรอ ใช่ แปลกมากแปลกจริงๆ แล้วพอเจอหน้าวุ้นเขาก็ชอบแอบร้องไห้บ่อยๆ พอวุ้นถามเขาก็บอกว่าคิดถึงลูก แปลก ทำไมต้องร้องไห้เวลาเจอวุ้น แล้วลูกเขาไปไหนอะ ไม่รู้หรอกค่ะ วุ้นไม่รู้อะไรมาก แต่วุ้นจะต้องหาคำตอบให้ได้ในเร็วๆนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็วุ้นอกแตกตายแน่ พี่เองก็จะตามสืบเรื่องนี้ทุกอย่างเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะ เราจะร่วมมือกัน ค่ะพี่ทิพย์ เราจะร่วมมือกัน วุ้นจะร่วมมือกับพี่ทิพย์ทุกอย่างเลย ธนาทิพย์ไม่ได้กลับบ้าน แต่ไปแถวโรงพยาบาลเพื่อดักเจอมน พอมนเดินมา เขาก็เดินปรี่เข้ามา มน คุณ เรียกซะห่างเหินเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเรียกพี่ทิพย์อย่างนั้น พี่ทิพย์อย่างนี้ ตอนนี้เหลือให้แค่ความเป็นคุณเหรอ เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนี่คะ เราก็แค่คนเคยคุย ทำไมจะต้องเรียกพี่ให้สนิทสนมกันเข้าไปอีกด้วย เราไม่ได้เป็นแค่คนรู้จัก เรามันมากกว่าคนรู้จัก พูดให้ถูกด้วยมน อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ ทำไมจะพูดไม่ได้ ในเมื่อมันคือความจริงอะ ทำไม ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าเธออะมีผัวใหม่มันดีเท่ากับผัวเก่าคนนี้หรือเปล่า หยุดพูดจาหยาบคายกับฉันแบบนี้นะ แล้วก็ห้ามยุ่งกับวุ้นเส้นด้วย ห้ามเข้าใกล้เขา ห้ามมาหาเขาอีก ทำไมคุณต้องห้าม ยิ่งห้ามผมก็ยิ่งอยากเจออยากจีบเขา ผมจะจีบวุ้นเส้น มิได้นะ อย่านะคุณ คุณจะจีบวุ้นเส้นไม่ได้เป็นอันขาด ทำไมอ่ะ ทำไมเธอจะต้องกลัวขนาดนั้นนฤมล ไม่ได้กลัว แต่วุ้นยังเด็ก เขามีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือ มีหน้าที่ต้องพาตัวเองไปให้ตลอดรอดฝั่ง ไม่ใช่โดนผู้ใหญ่ใจร้ายมาปอกลอกอย่างคุณ ถ้าคุณไม่บอกความจริงกับผม ผมจะไปจีบยีวุ้น จีบวันนี้เลย มนกลัวมาก เธอจะปล่อยไอ้สองคนรักกันได้ยังไง ในเมื่อธนาทิพย์กับวุ้นเส้นคือพ่อลูกแท้ๆกัน แล้วลลิตาก็รีบพาวุ้นเส้นกลับบ้าน แต่วุ้นกับทิพย์วางแผนกันไว้แล้วว่าทั้งคู่จะแกล้งรักกัน ให้มนทนไม่ได้และเปิดเผยความจริงออกมา คุณทำไมลูกเราไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะ ฉันคิดถึงลูกใจจะขาดแล้วนะเนี่ย เด็กมันใจแตกนะคุณ มันคงไม่กลับบ้านมาง่ายๆหรอก คุณแน่ใจนะ ว่าลูกเรามันหนีตามผู้ชายไปแล้วจริงๆน่ะ เอ๊ะคุณ ผมจะไปโกหกคุณเรื่องอะไร ก็ เยลิศมันบอกว่าคุณคิดจะปล้ำเยวุ้น เยวุ้นมันก็เลยไม่กล้ากลับบ้านไม่ยอมกลับมาสิ คุณ คนอย่างผมจะไปทำอะไรอย่างนั้นได้ เยวุ้นเราก็เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตัวแดงๆเลยด้วยซ้ำ ผมจะไปคิดเรื่องชู้สาวกับแกได้ลงคอได้ยังไง จริงค่ะ ฉันเห็นด้วยกับคุณ คุณเป็นคนดีแสนดีซะแบบเนี้ย คุณจะไปปล้ำเยวุ้นได้ยังไง ใช่ ผมก็แค่ดุเขา ที่เขาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายนานไปหน่อย เขาก็เลยโกรธ
เอาลูกเด็กใจแตกมาเลี้ยงมันก็อย่างนี้แหละคุณ เราก็ต้องทำใจ สักวันมันก็คงจะใจแตก ท้องก่อนเรียนจบเหมือนแม่มัน ฉันไม่น่าเอายายวุ้นเส้นมาเลี้ยงเลยนะคุณ ดูสิเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไปบอกคนอื่นว่าคุณคิดจะปล้ำ กินบนเรือน ขี้รดบนหลังคาไม่รู้จักบุญคุณคน ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ เด็กเลี้ยงไม่เชื่องแบบเนี้ย ไม่มีวันเจริญหรอก
วุ้นที่คิดถึงแม่ว่าจะมาหาแม่ได้ยินเข้าแบบนี้ก็ตกใจมาก มีหน้าล่ะ พ่อถึงทำแบบนั้นกับเธอ วุ้นเสียใจวิ่งเตลิดออกมาหาลิศ นลิศ บอกความจริงกับวุ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ความจริงอะไรของแก แล้วนี่ทำไมต้องทำหน้าตาตื่นขนาดนี้ด้วย วุ้นได้ยินพ่อกับแม่คุยกันหมดแล้ว ว่าวุ้นไม่ใช่ลูกของพวกเขา เออ ตกลงวุ้นเป็นลูกใคร ก็ลูกแม่แกนั่นแหละ ไม่จริง วุ้นได้ยินหมดแล้ว วุ้นเป็นลูกน้ำมนต์ใช่ไหม
วุ้น ใช่ไหมนลิตตอบมาตามตรง วุ้นเป็นลูกน้ำมนต์ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าแกเป็นลูกมน แล้วจะมาอยู่กับแม่แกได้ยังไงล่ะ คิดมาก เขาคงโกรธแล้วก็พูดแบบนั้น แกก็เลยไปได้ยินเข้าพอดี ดี ถ้าไม่ใช่ วุ้นจะไปอยู่กับพี่ทิพย์ คอยดูนะ วุ้นจะรักกับพี่ทิพย์ จะเป็นแฟนกับพี่ทิพย์ วุ้นบอกแล้วก็วิ่งหนีออกไป ทำให้ลลิตาตกใจมาก รีบโทรหามนทันที มน แย่แล้ว แย่แล้ว อะไรเหรอลิศ ลูกแกหนีไปกับพี่ทิพย์ อะไรนะ หนีไปกับพี่ทิพย์เหรอ ใช่ แกต้องรีบตามก่อนที่เขาสองคนจะรักกันแล้วก็มีอะไรกันเกินเลยนะมน โธ่อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย แกต้องสารภาพแล้วละมนว่าแกเป็นแม่ของยายวุ้นแล้วพี่ทิพย์เป็นพ่อ ที่แท้น้ำมนก็เป็นแม่ของวุ้นจริงๆด้วย วุ้น หนูเกลียดนะมน หนูเกลียดนะลิศ รักสนุก ทำให้หนูเกิดมาแล้วก็ไม่เลี้ยง หนูเกลียดเกลียดเกลียด เกลียดผู้หญิงอย่างน้ำมนที่สุด มากไปแล้วนะวุ้น ไม่มากไปหรอก ทำวุ้นเกิดมาแล้วไม่มีปัญญาเลี้ยง วุ้นจะไม่กลับมาที่นี่อีก คอยดู ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักไร้เดียงสาค่ะ ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ตั๊กด้วยนะคะ